ลูกที่พี่น้อง มันเปื่อยซ้ำใดจะไม่เต่าเบิ่งเหล็กนี่ เปื่อยบ่ละจ้ะ
I don't know how I can take out, but you
Yeah, I look, I look.
because kato täällä have inside have like a paperi inside. After they do with metal, tok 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 inside.
Yo, oh, have some other metal.
That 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 may be full here. I don't know how you can take out, but we have to take out anyway because have to do new inside.
I look.
He have to do new. He cannot do roof together with this one. This poor already, but not broken, not broken.
Yeah.
Uh,
Metal.
metal, not turn strong for metal turn. You have to do with sand that.
You try. Ui, this one.
I think I do that part because I already start to do. Later we have to do with sand all piece.
Mm. This one, you know. Metal นี่ very dangerous เด้อ Very, very dangerous metal. Like inside, you have to take out all, right?
Kyllä.
Mm-hmm. Yeah, take out now. If we do this finish, about one or two day we can take for them.
Kyllä.
โอ้ยพี่น้องจ้า มันคือเอาออกยากทีละนี่เนาะนี่เนาะ มันเปื่อยครับจ้ะ ตั้งเล็กตั้งรู้สึกว่าสิเป็นยางข้างในแล้วจ้ะนี่ เป็นยางอะจ้ะที่นี่ ยางมันเปื่อยจ้ะ มันก็ เพราะว่าเขาสิล็อกผ้านะจ๊ะ เป็นผ้าคล้ายๆว่าผ้าน้ำเขาบ่ได้นะจ๊ะ เป็นผ้าเป็น คือผ้ายางนะจ๊ะ แต่ว่ามันเห็นสิ เป็นผ้าอีกฝั่งนึงสิเป็นผ้ายาง จังได๋นี่ล่ะน้ำมันเข้าบ่ได้จ้ะนี่ อันนี้หลังคารถนะ มันเป็นหลังคาเหล็กจ้ะ ตะปูจนเปื่อยหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ตะปูมันโดนขับหลายมันเปื่อยแล้วจ้ะ ปูก็เปื่อย ผ้ายางก็เปื่อย Do you remember with later what where we in the where? Hmm?
Mitä?
I mean, how you remember later what need to do?
Mean how I do back part.
Yeah.
I take many photos.
อ่านะพี่น้องต้องเอาออกจากไปเขาเฮ็ดใหม่เปื่อยบ่นะจ๊ะนี่พี่น้องตะปูจ้ะ
This we, we waiting new, new coming maybe January.
เป็นตาย้าน ขนาด หืม อ่าฮะ
But we can take another parts ready.
อืม But we have time.
But we can, but we can do it together only when, when the new one is coming.
Yeah, we can do something else. Wait, yeah.
Kato, you look. This side, I don't want to,
Be careful here, metal.
I don't want to start to, to repair this, this.
โอ้โห
Kato.
ลูกที่พี่น้อง มันเปื่อยซ้ำใดจะไม่เต่าเบิ่งเล็กนี่ เปื่อยบ่ละจ้ะต้องเอาไปสีดออกกับอ่าทรายด้วยจ้ะนี่ อันนี้เขาสิสีดออกกับทรายเขาก็ต้องเฮ็ดเหล็กใหม่จ้ะจึงสิเอาไปเฮ็ดใหม่ได้โอ้โหเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดคักซ้ำใดยากซ้ำใดน่ะ Be careful นี่ไม่เต่า very bad เบิ่งจ้ะพี่น้องตะปูถ้าเหยียบลงนี่ละโอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะจ้ะยางแหลมยางเปื่อย
This original after have new, new have to be this time.
Oh, this we don't need anymore.
Yeah.
Yes. อ่าว่า
You look whole here, all they are same.
อืม
This side.
Good luck. That good. Some piece we have <laughs> have new, some piece not new นี่เออเปื่อยค่ะเปื่อยแน่พี่น้องเอ้ยแต่ละอันนี้ อันนี้เป็นยางแผ่นใหญ่ๆเนาะจ้ะสิเขาเอามาลงในนี่นี่จ้ะยางแผ่นใหญ่ๆแต่ว่ายางมันเปื่อยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะยางมันเปื่อยจ้ะยางเป็นแผ่นนะจ้ะเปื่อยแล้วอืม เป็นยางจ้ะพี่น้องยางแผ่นใหญ่ๆเติบนะจ้ะเขาเอามายัดลงในนี่เนาะจ้ะบัดที่นี่ยางมันเปื่อยจ้ะ ยางมันเปื่อย แล้วก็ ตะปูหน่อยๆยางหลายจะอยู่ในนี่ตะปูก็เปื่อยให้กันจ้ะ This metal This metal also you have to repair here. They are good.
Joo, joo, we have to do with hand first.
Mm.
After can see.
This means this inside here we have to take out all.
Kyllä.
Oh. อืมพี่น้องจ้า เอาของยากขนาด งัดตรงๆบ่ได้จ้ะยันคันงัดทั้งนี้ก็บ่ได้จ้ะยัน เหล็กมันพังกว่าเก่าเนาะจ้ะ ต้องใส่เครื่องทุ่นแรงเลยจ้ะพี่น้องมันเอาออกบ่ได้มันแน่นจ้ะ ยางแน่น มันเป็นคล้ายๆหนังยางนะจ้ะข้างในมันเปื่อยแล้วทีนี้มัน มันเอาออกยากจ้ะ ก็ต้องมีเครื่องทุ่นแรงนะจ๊ะ เอา นี่นะจ๊ะพี่น้อง มันสิเป็นจังสิจ้ะ มันเท่ากับออกนะจ๊ะมันเป็นหนังจ้ะมันเปื่อย แล้วข้างนี้มันก็มันก็แน่นแน่นจ้ะอยู่ข้างในนี่
Minun täytyy varmaan purkaa nämä
เยอะ
and look for what have to do from it.
อืม
This one we can do yet. We, we have more, more for this wall.
เ Yeah. ไปไหนเลยจ้า Yeah, I have to think, think, think after can remember.
Kato, mitäs tämä laatikko?
อันเตี้ย Siinä laatikko.
I put this like your shirt.
My shirt นะ <laughs> โปยทำหอนมาจ้ะตัวแรกก็หนาวจ้ะพี่น้องเฮ็ดอันนี้นะมันออกยากจ้ะ
Tämä on taka, takaluukku.
มันก็เลยห่อน
Not inside there. Yeah, not inside there.
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิแล้วละจ้า จันเนาะออก ไงสังหึง ยัง because this ที่รักจะลุกเปื่อยสมัด
Yeah. Be sure you don't broken this one. You turn too much here.
No, I, I turn like this ก็
Joo.
I try to turn inside.
Joo, selvä.
I know I don't try to turn outside for metal that couple.
Joo, okay, good.
อ่าพี่น้องจ้าแล้วละจ้าเห็ดมาเป็นชั่วโมงกว่าๆแล้วจ้ะตอนนี้แล้วแล้วเนาะจ้ะว้ายมันบ่ได้เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเด้อจ้ะ ตอนนี้ทั้งในจ้ะ นี่จ้ะเอาออกหมดแล้ว แล้วก็พี่น้องเมืองแล้วจ้ะนะขยะหลายปานใดอีกนี่มึงเอาออก นี่จ้ะขยะหลายปานใดพี่น้องว่าเอาออกเต็มจ้ะ มีแต่สนิมกับ ยางจ้ะยางเก่าๆเปื่อยๆจ้ะ โอเคนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่ติดตามรับชมหรือว่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจของ Oy Sau Ubon Channel ได้ด้วยจ้า เพื่อนๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ